เอามีเรื่องของพนักงานส่งของค่ะพนักงานแกร็มีอยู่2เรื่องเอาเรื่องแรกก่อนอันนี้ที่พัทยาพนักงาน g r a ็เนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะคือไปจอดรถอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ7 e เ e ่ e อปรากฏว่าไปโต้เถียงกันกับเจ้าของ 7-Eleven เเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถนี่แหละค่ะ คือท,ทางฝั่งแร a b เนี่ยเขาบอกว่านี่มันเป็นถนนสาธารณะเป็นถนนหลวงผมมีสิทธิ์อยากจะจอดตรงไหนก็ได้ ทำไมคุณถึงมาบอกว่าผมไปจอดรถขวางที่ของคุณตรงนี้มันถนนหลวงชัดๆทำไมผมจะจอดไม่ได้ปรากฏว่าฝั่งของพนักงานเซเว่นเขาก็บอกว่าก็เวลาถนนพังชั้นเป็นคนซ่อมอะ่ะแล้วก็มีลักษณะของการโทรไปตามลูกน้องมาถ่ายรูปฝั่งของแกรบด้วยนะคะแกรปเขาก็เลยยิ่งไม่พอใจเนี่ยคะ่ะ ้น้พอเห็นฝั่งนี้ถ่ายคลิปก็มีการมาต่อว่าแม่ค้าที่อยู่ทางฝั่งนี้ด้วยนะคะไม่ใช่เอาเรื่องเมื่อกี้ก่อนติรีศุตุอนเนี่ยเอานี้ก่อนจกรไม่ว่าจเปที่ไหนไม่ว่เใอ้านตาน้อใช้วิธีการหมูมากับเดี๋ยวไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกถ้าผมอยู่คนเดียวผมว่างันผมไม่กลัวหรอกจอดบนถนนอะไรกันหรือเปล่าพี่รถไม่กดอยู่รัน ไม่มีจอดเลยท่าลูกค้าม,มีจอดแล้วมไม่พอเออทำไมมันถึอส<ม>ิคะามันถือแล้วนี่มันถือย<ม>ู่นี่ไง,งเนี่ยออยู่มันถือเองเถอผมพูดกับตำรวจเลยนะว่าพ,พี่พี่พี่ตำรวจผมขอโทษนะเป็นพี่พี่ก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ผมนะก็ผมจอดบ,บนที่สาธารณะพี่ตำรวจเขายังบอกเลยว่าใช่ผมผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปต่างเขาหรอกว่าเขาไปจอดที่อื่นนะเพราะเป็นที่สาธารณะที่ถนนหลวง และที่ฝั่งเนี้ยมันแคบพี่แล้วให้ผมไปไปจอดตรงไหนครับถนนหลวงจอดไม่ได้แล้วผมจะจอดตรงไหนได้ครับพี่ออถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นขาวแดงนะตำรวจมาทำไปว่ามีขาวแดงผมก็จะไม่จอดครับเพราะผมต่อบใบขับขี่มาเหมือนกันที่สาธารนณะคือที่สาธารณะครับประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้หมดครับประเด็นมันอาจจะอยู่ตรงที่พูดกันไม่ดีด้วยเพราะเห็นว่าทางฝั่งกร็บบอกว่าฝั่งนั้นมาต่อว่าครับ แกร็ก็เลยโมโหเหมือนกันก็พูดกลับไปมันก็เลยเป็นการโต้เถียงกันขึ้นเนี่ยนะคะ